นัท นิสามณีโพสต์ข้อความแบบนี้หลังนาราพ้อไม่เชิญร่วมงานวันเกิด กลายเป็นประเด็นที่ต่างให้กำลังใจและแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก เมื่อนาราเคปกระเทยตัดพ้อน้อยใจที่ไม่ได้ถูกเชิญไปร่วมงานวันเกิดของนัท นิสามณี ซึ่งล่าสุดนัทได้เคลื่อนไหวแล้วผ่านอินสตาแกรม แอท นิสามณี underscore นัทได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมข้อความระบุว่า Happy Sunday เคล็ดลับความสุขง่ายๆที่นัทใช้ช่วงนี้ คือยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยที่สุด พูดเฉพาะเรื่องที่ก่อประโยชน์ อะไรพูดแล้วกระทบคนอื่นไม่ต้องพูด สิ่งที่คนอื่นตัดสินเราไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบนั้นเสมอไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะงับผม ต่อมาก็โพสต์ต่อว่าการไม่พูดไม่ใช่ไม่รู้ ความลับไม่มีในโลก นิ่งเพื่อไม่อยากก่อเหตุ ถือว่าใจดีสุดแล้ว คนนอกก็อย่ารีบตัดสิน เห็นเพียงมุมเดียว ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเขามาคอมเมนต์ต่อจำนวนมาก